สารคดีฟอสซ่า สัตว์ป่าและนักล่าที่น่าทึ่ง ฟอสซ่าเป็นสัตว์นักล่าที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และเป็นสัตว์ที่มีถิ่นกำเนิดเฉพาะบนเกาะมาดากัสการ์ ฟอสซ่าจัดอยู่ในวงศ์ยูโรมิเด ซึ่งเป็นกลุ่มสัตว์นักล่าที่พบได้ในเฉพาะเกาะมาดากัสการ์ มีลักษณะคล้ายกับแมวใหญ่ แต่เป็นญาติห่างๆกับพังพอน ลักษณะทั่วไป ฟอสซ่ามีลำตัวเรียวยาว มีขนาดคล้ายแมวใหญ่ ผู้ใหญ่อาจมีความยาวจากหัวถึงหางประมาณ 1.5 ถึง 1.8 เมตร น้ำหนักประมาณ 7-12 กิโลกรัม ตัวผู้มักจะมีขนาดใหญ่กว่าตัวเมียเล็กน้อย พวกมันมีขาที่ยาวและแข็งแรง พร้อมกรงเล็บที่แหลมคม ทำให้พวกมันปีนต้นไม้ได้ดี ผิวหนังมีสีน้ำตาลแดงหรือสีน้ำตาลเข้ม ขึ้นอยู่กับอายุและสภาพแวดล้อม ขนของฟอสซ่าเรียบและหนา ช่วยป้องกันความเย็นเมื่อพวกมันอยู่ในที่สูง สิ่งที่โดดเด่นของฟอสซ่าคือหางที่ยาวเท่ากับความยาวของลำตัวมัน ซึ่งช่วยในการทรงตัวเวลาปีนต้นไม้ หางยาวนี้ช่วยให้ฟอสซ่าสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็ว และแม่นยำในสภาพแวดล้อมป่าที่ซับซ้อน ถิ่นที่อยู่อาศัยและพฤติกรรม ฟอสซ่าเป็นสัตว์ที่พบได้เฉพาะบนเกาะมาดากัสการ์ ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยหลักของพวกมัน พวกมันมักจะอยู่ในป่าฝนเขตร้อน ป่าแห้งแล้ง และพื้นที่ป่าที่มีลักษณะพิเศษทางภูมิภาคต่างๆ เช่น ป่าละเมาะและพื้นที่ภูเขา ฟอสซ่าเป็นสัตว์ที่มีพฤติกรรมแบบสัตว์โดดเดี่ยว พวกมันมักจะล่าสัตว์ตามลำพัง การสื่อสารระหว่างฟอสซ่ามักเกิดจากเสียงคำรามและส่งกลิ่น ฟอสซ่าใช้กลิ่นในการระบุเขตแดนและดึงดูดเพศตรงข้ามในช่วงฤดูผสมพันธุ์ พวกมันมีเขตแดนของตัวเองที่มักจะปกป้องอย่างดุเดือด ฟอสซ่าจะล่าสัตว์ทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน ขึ้นอยู่กับความพร้อมของเหยื่อ อาหารและการล่า ฟอสซ่ามีชื่อเสียงว่าเป็นนักล่าที่มีความชำนาญ โดยเหยื่อหลักของพวกมันคือเลมูร์ ซึ่งเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในมาดากัสการ์เช่นกัน ฟอสซ่าสามารถปีนต้นไม้ได้อย่างคล่องแคล่ว ทำให้มันสามารถติดตามเลมูร์ในที่สูงได้ พวกมันสามารถล่าเหยื่อที่มีขนาดใหญ่กว่าตัวเอง และมีเทคนิคการล่าที่เฉียบขาดมาก โดยการกระโดดจากต้นไม้อีกต้นหนึ่งไปยังอีกต้นหนึ่ง ฟอสซ่ามักจะเข้าโจมตีอย่างรวดเร็วและสังหารเหยื่อด้วยฟันและกรงเล็บที่ทรงพลัง นอกจากเลมูร์ ฟอสซ่ายังล่าสัตว์อื่นๆ ในมาดากัสการ์ เช่น นก สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็ก สัตว์เลื้อยคลาน และแม้กระทั่งสัตว์น้ำบางชนิด พวกมันสามารถปรับตัวให้อยู่รอดได้ในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับเหยื่อที่มีอยู่ วงจรชีวิต ฟอสซ่ามีช่วงชีวิตที่ค่อนข้างยาวนานสำหรับสัตว์นักล่าในป่า โดยเฉลี่ยฟอสซ่าสามารถมีอายุถึง 15-20 ปี ฟอสซ่าเข้าสู่ช่วงวัยเจริญพันธุ์เมื่ออายุประมาณ 3-4 ปี ตัวเมียจะผสมพันธุ์ปีละหนึ่งครั้ง โดยการผสมพันธุ์มักเกิดขึ้นในช่วงระหว่างกันยายนถึงตุลาคม หลังจากการตั้งท้องประมาณ 6-7 สัปดาห์ ฟอสซ่าตัวเมียจะให้กำเนิดลูกจำนวน 2-4 ตัว ลูกฟอสซ่าจะเกิดมาโดยมีตาปิดและยังไม่สามารถเดินได้ พวกมันจะพึ่งพาแม่อย่างสมบูรณ์ในช่วง 4-6 สัปดาห์แรก สถานะการอนุรักษ์ ฟอสซ่าเป็นสัตว์ที่กำลังเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ จากการที่มาดากัสการ์ประสบปัญหาการทำลายป่าอย่างรวดเร็ว การตัดไม้ทำลายป่าเพื่อใช้ที่ดินทำการเกษตร ทำให้ถิ่นที่อยู่อาศัยของฟอสซ่าลดลงอย่างมาก นอกจากนี้ฟอสซ่ายังถูกล่าจากมนุษย์ที่มองว่ามันเป็นศัตรูของปศุสัตว์และสัตว์เลี้ยงต่างๆ เช่น ไก่และเป็ด อีกทั้งการล่าสัตว์อย่างผิดกฎหมายเพื่อเป็นสัตว์เลี้ยงหรือใช้ประโยชน์จากอวัยวะของพวกมัน ยังเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ประชากรของฟอสซ่าลดลงอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันฟอสซ่าถูกจัดอยู่ในสถานะเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ โดยองค์การระหว่างประเทศเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติ IUCN ซึ่งทำให้การอนุรักษ์ฟอสซ่ากลายเป็นเรื่องเร่งด่วน นักอนุรักษ์ธรรมชาติและหน่วยงานรัฐบาลของมาดากัสการ์ได้พยายามสร้างเขตอนุรักษ์ป่าและฟื้นฟูพื้นที่ป่าที่ถูกทำลาย เพื่อให้ฟอสซ่ายังมีที่อยู่อาศัยและสามารถดำรงชีวิตได้ในธรรมชาติต่อไป บทบาทในวัฒนธรรม แม้ว่าฟอสซ่าจะเป็นสัตว์ที่ไม่ค่อยเป็นที่รู้จักในวงกว้าง แต่ในวัฒนธรรมพื้นเมืองของมาดากัสการ์ ฟอสซ่ามีบทบาทที่สำคัญในเรื่องเล่าพื้นบ้าน ชาวมาลากาซีบางกลุ่มมองว่าฟอสซ่าเป็นสัตว์ที่มีพลังและอำนาจ และบางครั้งก็เป็นสัญลักษณ์ของความกลัวและความฉลาด ฟอสซ่าเป็นสัตว์ที่ได้รับความเคารพและถูกกล่าวถึงในหลายเรื่อง เล่าท้องถิ่นที่เกี่ยวกับการล่าสัตว์และการต่อสู้กับสัตว์อื่นๆ บทสรุป ฟอสซ่าเป็นหนึ่งในสัตว์ที่น่าสนใจและมีความสำคัญต่อระบบนิเวศของมาดากัสการ์ พวกมันเป็นสัตว์นักล่าชั้นยอดที่ช่วยควบคุมประชากรของสัตว์อื่นๆ โดยเฉพาะเลมูร์ซึ่งเป็นเหยื่อหลักของพวกมัน อย่างไรก็ตามการทำลายถิ่นที่อยู่อาศัยและภัยคุกคามจากมนุษย์ทำให้ฟอสซ่าเผชิญกับความเสี่ยงที่จะสูญพันธุ์เป็นอย่างมาก